เอ้ย โอ้ยโบนัส เฮ้ย โอ้ โอ้โบนัส3เท่า ก็มาดีก็มาดีก็มาดีโอ้โหโบนัสซ้อนโบนัส โอ้โหไหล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 เคเคเคด้วยเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยโบนัสซ้อนโบนัส3ครั้ง เฮ้ย อีกไหมเนี่ยอีกไหมเนี่ย เฮ้ย โบนัสซ้อนโบนัส4ครั้ง
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องบางอีกแล้วเช่นเคยบางอาบัง CH คูณ2นะจ๊ะ <laughs> เกลียดเสียงมากเลยทุกวันนี้เกลียดเสียงตัวเองแล้วนะ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ <laughs> บันเทิงบันเทิงนะผู้ชมวันนี้มาในงบ200บาทไทยนะ โอเคอาจจะมีเศษนะอันนี้ปรับเรทนิดนึงมาเป็น 0.02 นะจ๊ะคุณผู้ชมนะ ปรับเรทมานิดนึงนะจ๊ะ โอเคมาเริ่มกันเลยมา ก็เริ่มไม่เริ่มกันเลยก็เริ่มแล้วเนี่ย <laughs> มา อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยโบนัส เฮ้ย โอ้ โอ้โบนัส3เท่าโอ้เมื่อกี้ที่บ้าไปงบ200ขออภัยนะจ๊ะเป็นงบ400นะจ๊ะพูดผิด นิดนึงพูดผิดนิดนึง <laughs> ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ เป็นเรท 0.02 นะลืมนึกว่า 0.01 นะปกติ 0.01 ไง เอ๊ะ ก็มาดีก็มาดีก็มาดีโอ้โหโบนัสซ้อนโบนัส โบนัสซ้อนโบนัสโอ้โหบันเทิง บันเทิงบันเทิงแล้วคุณผู้ชมโบนัส28ครั้งคุณผู้ชมมันต้องมาแล้ววะมันต้องมาแล้ววะถ้ามันไม่มามันไม่ใช่แล้วมันคงไม่ใช่แล้ว โคตรโกรธอะถ้าไม่มาบอกตรงโคตรโกรธ โหดจัด <laughs> โอ้โห มาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะ ให้ชื่นฉ่ำหัวใจ นิดๆหน่อยๆชื่นฉ่ำหัวใจ ชื่นฉ่ำหัวใจอุลา ในทรวงอกของข้าพเจ้าน้อยโอ้โห2 วัน2 วันนี้ 2 วันนี้บอกเลยโบนัสมาโคตรไวโบนัสมาโคตรไวบอกตรง โอ้โหไหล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 โอ้ขี้เนี่ยไหลแล้วเฮ้ยไม่ใช่โอ้ขอกราบอภัยคุณผู้ชมที่รับประทานข้าวอยู่ด้วยนะจ๊ะ <laughs> หยอกเล่นเฉยๆเมื่อกี้แค่หยอกเล่นขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอ้โห มารัวๆครับรัวๆครับเป็น M16 ปุ้ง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 นี่ ก็มาดีก็มาดีหูหู อยากเจอว่ะอยากเจออยากเจออยากช้อนหน้าแกงอ่ะเอ้ยมาเป็นแจ็คแป๊บโฮซะแล้ว <laughs> โอ้โหอยากได้อยากโดนนะอยากได้อยากโดนกับสล็อตฟาโรนะคุณผู้ชมนะ ยังไงสิยังไงสิโอ้โหเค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 ด้วยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อุ้ยโบนัสซ้อนโบนัส3 ครั้ง โบนัสซ้อนโบนัส3 ครั้งคุณผู้ชม เฮ้ย คลิปนี้จะเปิดแต่โบนัส โอ้ โอ้โหไหล ไหลโอ้โห งบ400นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เป็นไม่ได้เหรอ เฮ้ย ถามจริงๆเถอะ ถามจริงๆเถอะโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โหไหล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 โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห โบนัส ครั้งแรกเลยนะตั้งแต่ ทำคลิปมาเนี่ย โบนัสซ้อนโบนัส3 ครั้ง ไม่เคยเจอไม่เคยพบเคยเห็นกับสล็อตฟาโร เฮ้ย อีกไหมเนี่ยอีกไหมเนี่ย เฮ้ย โบนัสซ้อนโบนัส4 ครั้ง เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมช่วยบอกผมทีดิ <laughs> คุณผู้ชมช่วยบอกผมทีดิเฮ้ย โห ใครเคยกี่ครั้งนะใครเคยซ้อนโบนัสกี่ครั้งนะ เม้นในคลิปหน่อยเม้นในคลิปหน่อยถามจริงๆอันนี้ ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะไม่เคยเห็นจริงๆนะก็เลยแบบอยากจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเคยไหม คุณผู้ชมเคยบ้างไหมที่แบบ เจ้าโบนัสมันซ้อนโบนัสว่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเคยปะ ผมไม่เคยนะเอาจริงๆผมไม่เคยเลยนะ โอ้โห45ว่ะ แต่แอบเสียดายนะมันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะตั้ง45ครั้งแต่ก็ โอเคแล้วนะ โอ้โหโบนัสซ้อนโบนัส4ครั้ง โอ้อิ่มแล้วแค่นี้ก็อิ่มแล้วพอแล้วเดี๋ยวจบอันนี้ก็พอแล้วอ่านหวังจะไม่มีครั้งที่5นะ มีครั้งที่5ก็แจ่มเลยนะ <laughs> โอ้โหให้ตายเถอะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำอ่ะ โบนัสซ้อนโบนัสจะรั่ว โอ้จั่วหัวคลิปเลยเนี่ยโบนัสซ้อนโบนัสคูณ4ครั้งโอ้โห ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อกับหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริง <laughs> จะมาอีกไหมจะมาอีกไหมจะมาอีกไหม ไม่มาว่ะ โอ้โห ต้องลองว่ะคุณผู้ชมต้องลองจริงๆแต่ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะ ให้ลองด้วยบางเองโอ้ โอ้ โอ้ปิดท้ายด้วยแจ่มมากคุณผู้ชมปิดท้ายด้วยแจ่มมาก โอ้โห เป็นไงล่ะคุณผู้ชม บิ๊กวินกันเลย หนึ่งเท่าไหร่190 190นะ 190,000นะเอาไปคูณ 0.02 กันนะเข้าไปนะ โอ้โหเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ โอ้สุดจริงโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ วันนี้ไปละจ้า